สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของตำนานกีฬาผู้พลิกโฉมโลก วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงแค่ความเร็ว หรือแค่ชัยชนะ แต่เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่สั่นสะเทือนวงการสกีอัลไพน์ไปตลอดกาล คุณเคยได้ยินชื่อมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ไหมครับ ถ้ายังเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้มุมมองที่คุณมีต่อกีฬาชนิดนี้ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บางคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จสูงสุด แต่คุณรู้หรือไม่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เส้นทางของเขามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่คุณคิดเลยครับ เขาไม่ได้เกิดแหน่ดมมาพร้อมโพสวรรค์ที่โดดเด่นเหนือใคร แต่เขาสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง ผมกำลังพูดถึงนักสกีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงเด็กหนุ่มไร้ชื่อจากหมู่บ้านเล็กๆ กลางเทือกเขาแอลป์ ผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความสงสัย ความผิดหวัง และความกดดันจากทุกทิศทาง เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่การแข่งขันบนลานสกี แต่มันคือการต่อสู้กับตัวเอง การเอาชนะข้อจำกัดและการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร ผมจะพาคุณย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ไม่มีใครรู้จักเขา วันที่เขาต้องล้มลุกคลุกคลาน วันที่เขาถูกมองข้าม และวันที่เขากำลังจะยอมแพ้ อะไรกันล่ะ ที่ทำให้เด็กหนุ่มคนนี้กลายเป็นตำนาน อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาผงาดขึ้นมาเป็นจักรพลแห่งภูเขาหิมะอย่างแท้จริง เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของชีวิตและอาชีพของเขาตั้งแต่วัยเด็ก การฝึกฝนที่ทรหด บทเรียนจากความพ่ายแพ้ และช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง คุณจะเห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ การปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่น และการพัฒนาจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น